วันนี้เราก็พา ชิคกี้จังนะคะ ลงมาข้างล่าง ตอนนี้สามีมีก็เลิกงานแล้วนะคะ ทุกคนนั่งอ่านข่าวเนาะ ชิคกี้ตอนนี้บีก็ทอดใกล้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนน่ากินมาก ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบีก็วันนี้นะคะ ก็ลงมาข้างล่างนะคะ มาปลูกผักไทยเพราะบีเพิ่งได้กล่องโฟมนะคะ ทุกคนเอ่อครั้งแรกบีอ่ะจะปลูกผักไทยใช่ไหมแล้วบีก็เลยบอกแม่ย่าว่าเนี่ยอยากปลูกผักไทยจังเลย เพราะมันมีมันมีแบบ มีกระถางแค่นิดเดียวนะคะ ทุกคนที่บ้านบีจะไม่มีแบบไม่มีพื้นที่ดินเลยนะคะ ถ้ามีพื้นที่ดินก็เป็นแบบพื้นที่หย่อม ซึ่งมันแบบไม่สามารถปลูกผักได้นะคะ มันจะเป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นพื้นแบบนี้หมดเลยนะคะนี่เห็นไหมเป็นพื้นแล้วก็นู่นแม่ย่าอยู่ตรงโน้น นะคะ แล้วทีนี้บีก็เลยว่าบีจะปลูกผักแม่ย่าก็เลยบอกว่ามันมีกล่องโฟมทุกคนสั่งแบบกล่องโฟมใส่ปลาเดี๋ยว บางคนก็จะคิดไม่ออก <laughs> อุ้ยลม บางคนก็จะแบบนึกภาพไม่ออกนะคะ ว่ามันเป็นเป็นยังไงนะ มันจะเป็นแบบนี้นี่แบบนี้นะคะ กล่องโฟมที่บีได้มานะคะ แล้วทีนี้แม่ย่าบอกว่ามันมีแบบตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคน ซึ่งบีก็เคยซื้อมาแล้วก็บีทำแบบถ้าเวลาทิ้งนะคะ ทุกคนบีก็จะต้องทิ้งแบบว่าเออยังไงอะต้องตัดนะคะ ทุกคนต้องตัดนะคะขยงขยะที่ญี่ปุ่นต้องแยกนะคะ ทุกคน ซึ่งมันก็ลำบากมากๆนะคะ ในการที่เราจะตัดกล่องโฟมนะคะบีก็เลยแบบไม่เอากล่องโฟมเลยเอาแบบกล่องแบบธรรมดามานะคะ เป็นกล่องแบบ เออเขาเรียกอะไรอะ กล่องลังอะลังกระดาษนะคะมาเวลาไปซื้อของนะคะ <laughs> ลูกก็อยู่ตรงนี้นะคะบีก็เข็นไปด้วยนะ แล้ว มันก็เลยแบบว่าพอดีแม่ย่าบอกว่าเนี่ยเอาแบบนั้นมาก็ได้นะไม่ต้องซื้อกระถางแล้วมันก็ไม่ละลายนะคะทุกคนซึ่ง ก่อนหน้านี้บีก็รู้แหละ แต่พอแบบคิดไปคิดมาเออว่ะลืมลืมไปเลยอ่ะมันว่ามันสามารถใช้ได้นะคะ ทุกคนบีก็เลย วันก่อนบีก็เลยแบบไปเอามา แล้วก็ได้มาสองกล่องนะคะ วันนี้บีก็จะปลูกผักเพิ่มนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนบีปลูกผักเอ่อผักบุ้งแล้วก็ผักชีไปแล้วนะคะ โอ้ยขออภัยด้วยนะคะ คือแบบลมพัด ปลูกผักไทยแบบไปแล้วเนาะผักชีแล้วก็ผักบุ้งนะคะ แล้วทีนี้มันก็เลยแบบว่าให้ ให้ชิคกี้จังเราออกมาแป๊บนึงนะลูก แล้วทีนี้ <laughs> พอแบบปลูกไปได้สักพักแล้วบีก็เลยว่าเอ้ยมันอากาศมันร้อนอ่ะมันอยากปลูกผักอีกแต่ว่าพอผักที่น้องบีส่งมาให้นะคะ ทุกคนซึ่งบีก็ไม่รู้ว่ามันคือผักอะไรเพราะมันมีแต่เม็ดแล้วมันก็ไม่มีชื่อนะคะบีก็เลยเอามาสุ่มเอาซึ่งเอามาสองอย่างนะคะบีก็หว่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ เอ่อทำแบบ ไปแบบหว่านไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้แม่ย่ามาช่วยนะคะเพราะเอาน้องลงมาด้วยเนาะมันก็ยากเพราะวันนี้แม่ย่าก็มาหาด้วยนะคะ มาเล่นแล้วก็มาตัดหญ้ากันนะคะวันนี้อากาศดีนะเดี๋ยวบีพาไปชมนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยมันทำอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็มาดู กิจกรรมเล็กๆของเรานะคะว่าวันหยุดของเราของแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะของแม่ย่านะคะแล้วก็ลูกสะใภ้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะคะ นี่ คนแรกก็คือน้องชิกิจังนั่นเอง นี่นั่งยิ้มยิ้มอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะทุกคนโอ้วันนี้เราก็พา ชิกิจังนะคะลงมาข้างล่าง ทุกคนดูขาอันเล็กน้อยของนางแล้วก็แขนอันปั่นปั้นของนางชิกิจัง หมาม่าทำผมจุกให้ด้วยวันนี้มารับลมข้างล่างนะคะเพราะว่าหมาม่ามาทำความสะอาดข้างล่างวันนี้แม่ย่ามาหานะคะแล้วก็ชอปปะจังคนนี้เองชอปปะจังนะคะ นี่แม่ย่าก็กำลังตัดหญ้าบีจะตัดหญ้าตรงนี้ออกนะคะทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีเอ่อดอกไม้สีขาวนะคะ แล้วแบบขึ้นเยอะมากแต่พอปีนี้มามันแบบมันขึ้นแต่ใบนะทุกคนดอกมันไม่ขึ้นอ่ะสงสัยเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะแต่คือปีก่อนเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะไม่รู้ทำไมมันไม่มีนี่ ลูกเราอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นดอกไม้ที่บีปลูกในปีที่แล้วนะคะทุกคนถ้าหน้าร้อนนะคะมันจะขึ้นแบบเนี้ยดอกอันเนี้ย ถ้าหน้าร้อนนะคะทุกคนมันจะขึ้นแบบสวยมากอันนี้คือขึ้นมานานแล้วเนาะหลายเดือนแล้ว แต่พอหน้าหนาวปุ๊บมันจะตายนะคะทุกคนมันเปื่อยตายหมดเลยนะบีก็คิดว่า แบบเสียดายตังจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เสียดายตังจังเลยมันจะไม่ขึ้นแล้วนะคะทุกคนสุดท้ายมันก็ขึ้นนะคะนี่ อันนี้คือดอกไม้หน้าร้อนนั่นเองนี่คือดอกไม้หน้าร้อนนะพอมันหนาวนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะทุกคนนี่ นี่นี่ก็กระถางหนึ่งนะที่บีปลูกเดี๋ยวบีพาไปดูอีกตรงที่หนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ ปกติอากาศร้อนนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะมีหญ้าเต็มไปหมดเลยบีกับแม่ย่าก็ลงมาปลูกนะคะ ไม่ใช่ลงมา ลงมาถอนนะคะ นี่ก็คือต้นดอกกุหลาบของเรานะคะทุกคนซึ่งแบบแมลงกินเยอะมากไม่รู้ว่ามันจะ ยังมีชีวิตอยู่ไหมนะนี่มันยังมีชีวิตอยู่นะคะทุกคนดู นี่คือต้นดอกกุหลาบนะคะดอกเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้น ชิซาวะซากุระชิบะซากุระหรือเปล่านี่แหละประมาณนี้นี่ก็คือต้นซากุระนะคะทุกคนเมือง ถ้าเวลาอากาศร้อนนะคะทุกคนนี่ใบก็จะแบบนี้เลย มีแต่ใบนะคะ ถ้าเป็นอากาศหนาวเนาะอากาศหนาวที่ไม่มีหิมะนะคะทุกคนก็จะเป็นดอกสีขาวๆที่สวยมากที่บีได้ลงคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่าถ้าเป็นอากาศร้อนที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนก็จะเป็นใบแบบนี้เลยเป็นใบยาวๆนี่ ซากุระก็จะมีหลายแบบมีหลายสายพันธุ์นะคะ ทุกคนก็จะเหมือนมะม่วงแหละมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงมันมะม่วงเขียวเสวยอะไรเงี้ยคล้ายกันนะคะ ทุกคนแต่ตรงนี้คือป๊าป๊าชอบมากเพราะมันจะย้วยย้วยลงนะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพให้ดูตริ้งแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะของต้นที่บ้านนะคะ ทุกคนก็จะสวยมากๆปีอันนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ ต้นเนี่ย คืออายุไขนะคะ ทุกคนเอ้ยไม่ใช่อายุไขอายุที่แบบเจริญเติบโตมาแล้ว แต่คือบีเพิ่งซื้อมาปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีที่บีมาเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะ นี่ เป็นต้นที่บีซื้อแบบกระถางมานะคะ ทุกคนแล้วพอซื้อแบบกระถางมาใช่ไหม มันก็จะตายนะคะ ทุกคนมันเหมือนต้นเมื่อกี้ต้นสีแดงนะที่บีบอกนะคะ ทุกคนบีซื้อมาพร้อมกัน แล้วพอมันแบบว่า อากาศหนาวอ่ะมันก็จะตายนะคะ ทุกคนมันก็จะแห้งไปเลยนะคะ ทุกคนแห้งเหมือนแบบมันจะตายเลยอ่ะเหมือนแห้งตายอ่ะทุกคนเหมือนมันแบบเนี่ยเหมือนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยแบบแห้งเนี่ยแต่ความจริงมันไม่ได้ตายนะคะ มันแบบมันหมดฤดูของมันแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งมันแบบหมดฤดูหนาวนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นแห้งแบบนี้เลย แล้วก็มันก็ตายนะคะ พอมันขึ้นพอมันแบบว่า มันถึงฤดูของมันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมาแบบเป็นดอกไม้สวยมากเลยบีมีรูปเดี๋ยวบีเอารูปให้ดู ตริ้งแบบนี้เลยนะคะ ที่บีไปถ่ายรูปมาเนาะส่วนตัวนี้ก็กำลังขึ้นแบบสวยมาก นี่ แบบนี้สวยมากเลยนะคะ ส่วนแม่ย่าก็กำลัง คุยกับชิกิจังนะคะ นี่ ป๊าป๊าทำงานนะคะ <laughs> ชิกิจังพี่ต้อยเนี่ยทำไม เหมือนนะอุ๊ยทุกคนดูนี่น้องสี่เดือนนะคะ ทุกคนแต่ว่าน้องแบบขาแข็งแรงมากอะ่ะ จะคลานแล้วนะคะ ทุกคนคือนางแบบไอ้นี่มาก ส่วนมากคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ทำกำแพงนะทุกคนทุกคนดู ตรงนี้คือห้องทำงานป๊าป๊าเนาะแล้วก็นี่ไม่ทำกำแพงนะเขาจะปลูกต้นไม้แบบเรียงยาวเลยเห็นไหม ก็จะมีปูนเล็ก ๆ ตรงเนี้ยเห็นไหมปูนปูนยาวๆๆๆๆๆไปแค่นั้นเนี่ยแต่บ้านเราจะทำกำแพงแบบสูงมากบ้านใครบ้านมันอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือไม่ค่อยจะทำกำแพงนะคะทุกคนเขาจะรู้แบบว่ารู้เขตกันนะเนี่ยเห็นไหมเอากระถางเห็นไหมเนี่ยเขตตรงเนี้ยเห็นทุกคนเห็นป้ายเห็นกรรไกรไปไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มันจะมีเนี่ยต้นไม้นะคะ มีต้นไม้เขาจะแบบว่ารู้จักเขตกันนะเห็นไหม ตรงหลังคงหลังคาต้นไม้เขาก็จะไม่แบบ บอลื่นกันไหมเขาเรียกอะไร ไม่เกินที่กันนะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหมต้นไม้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านบีนะเขาก็จะรู้เลยนะคะ ไม่เดินข้ามเขตกันเลยนะทุกคนแบบ ไอ้นี่มาก เห็นไหมปูนตรงเนี้ย ปูน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบ้านเขาตรงนี้ก็เป็นดินก็จะเป็นบ้านเรานะคะ ทุกคนดีมากแต่บีรีบตัดช่วยแม่ย่า ตอนนี้ก็เวลา
ねえ、ママと怒んないでよ。
จะ ห้าโมงเย็นแล้วนะคะทุกคน
こらこら。
เมื่อกี้วีลงไปทำงานช่วยป๊าป๊านะคะ
ほら。
แล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปมานะ ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู แต่
うん。うん。
ชิกิจัง แล้วก็ไอตัวเล็กนี่ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ แม่ย่าไอ
どういたの？座るとこすぎだ。
ไอชาชิกิจัง ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะบีก็ลงไปทำงานช่วยป๊าป๊ามานะคะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะ เพราะว่าบีก็รีบทำนะคะ เพิ่งไปแบบไปทำเก้าอี้นะคะ ตัวนี้คือเป็นเก้าอี้ที่รีบรีบส่งนะคะ ก็เลยบีต้องรีบเดี๋ยวบีก็ต้องรีบลงไปทำเพราะว่าพนักงานก็ต้องไปทำอย่างอื่นนะคะ คือตัวนี้บีสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้ก็เลยพอดีแม่ย่ามานะคะ แล้วก็พรุ่งนี้แม่ย่าก็จะอยู่นะคะ วันนี้จะนอนที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะนอนที่นี่นะคะ น่าจะยาวถึงวันเสาร์อาทิตย์รอเด็กๆมาเลยนะคะ เป็นวันหยุดของพวกเราเนาะ แล้วก็บีก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นแม่ย่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะอยู่ที่นี่เลยก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ชิกิจังจะตอนนี้นะคะนางก็จะนอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง <laughs> ลูกมองนะคะทุกคนดู นางนั่งมองนะคะว่าแบบบี ทำอะไรนะคะ แล้วทีเนี้ยนางก็จะนอนประมาณตีเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะตื่นอีกทีก็คือแบบ สิบโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ย บางทีก็เที่ยงบ่ายโมงเลยนะคะ ซึ่งบีก็มีเวลาทำแบบอาหารเช้าอาหารเที่ยงให้ป๊าป๊านะคะ แต่พรุ่งนี้บีก็จะแบบตื่นแต่เช้าไปทำงานให้เสร็จนะคะ เพราะว่ามันเก้าอี้มันไม่ได้หลายตัวนะคะ ทุกคนก็
見てる、顔見てる。
<laughs>
明日見えるかな、もう。
แม่ย่าบอกว่า ชิกิจังดูหมามาคุยโทรคุยกับโทรศัพท์นะคะ แล้วทีเนี้ย เออบีก็จะรีบลงไปทำงานนะคะ ให้เสร็จนะคะ เพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสอง ตัวนะคะ บีไปทำเมื่อกี้ก็ได้ หก ตัวแล้วนะคะ เหลือ สิบสี่ ตัว เดี๋ยว ก็จะทำให้มันเสร็จเนาะ แล้วพนักงานก็จะได้แบบว่าไปทำอันอื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวนี้มันแบบมันไม่ได้ทำมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ นี่เดี๋ยวถ้าถ้า ถ้าสมมุติว่าบีไปนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวบีจะถ่ายรูปให้ดูแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวบีจะเอาขึ้นหน้าจอตรงนี้ให้ดูนะคะ ตอนนี้สามีบีก็เลิกงานแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็บีกำลังทำ
なお山梨
นี่นะคะ เอบิทอดนะคะ กุ้งทอดนั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังทอดอยู่นะคะ นี่เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ ทำไมกล้องมันไม่ค่อยชัดเลยนะ ตอนนี้บีก็ทอดใกล้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนน่ากินมาก ตัวบักแยงแน่เนี่ย เบิ้ง ตัวบักแยงไงเลย สิบตัวนะคะ ทุกคนสามคน สามีบีก็ประมาณห้าตัวแล้วนะ บีกับแม่ย่าคนละครึ่ง ห้าห้าครึ่งนะคะ ตอนนี้บีก็กำลังต้มน้ำชาเพิ่มนะคะ เพราะว่า สามีบีไม่ค่อยกิน น้ำเปล่า ไม่กินน้ำเปล่าเลยทุกคน จะต้มน้ำชานะคะ จะได้แบบละลายนะคะ ชาที่บีกินนะคะ ก็ตัวนี้เลย ราคาถูกนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะคะ ทุกคน มีแบบ กี่ห่ออะ มีห้าสิบสี่ห่อนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบีจะแกะให้ดู นี่นะคะ มันจะมีแบบเนี้ยห้าสิบสี่อันนะคะ ประมาณน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ทุกคน ตัวนี้สองลิตรเนาะ บีก็ใส่ไป ตัวเดียวพอ เพราะว่าตัวนี้มันมีอยู่นิดนึง เราก็จะเพิ่มไปนิดเดียวนะจ๊ะ นี่
だから。
เสร็จแล้วนะคะทุกคน กุ้งของเราแล้วก็ชิคกี้จังอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวพาไปดูชิคกี้จังก่อน ก่อนจะลา อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อาหมูหมูอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ โอเคไหมคะลูกยิ้มหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห อาหมูหมู ยิ้มหน่อยค่ะ โอ้ยคนเก่งของหมามา สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ
はい、おはようございます。
ทุกคน บีก็ได้มีโอกาสนะคะ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะคะ ทุกคนบีก็จะมาทำงานต่อนะคะ เพราะว่าหลังจากเมื่อวานเนาะบีทำค้างไว้นะคะ เหลือประมาณแบบ สิบหก ตัวนะคะ เพราะเมื่อวานนี้บีทำไปได้ไปหกตัวเนาะ ตัวนี้ก็คืองานที่บีทำเสร็จแล้วนะคะ ตัวที่บีจะทำนะคะก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ ติดขอบนะคะ ติดระบายเห็นไหมคะตรงเนี้ย ตรงระบายตรงขอบอะนะคะ เพื่อปิดแบบรายละเอียดของเก้าอี้นะคะ ตัวนี้นะคะเก้าอี้ไม้นะคะ เราจะเปลี่ยนนะคะ เป็นเก้าอี้รีไซเคิลนะคะ คือเราจะเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนผ้าใหม่นะคะ เปลี่ยนระบายใหม่แต่ว่าไม้อันเดิมนะคะ ส่วนอุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีนี่เลยค่ะ กาวร้อนเนาะ แล้วก็มีแบบว่ากรรไกรนะคะ มีแบบกาวร้อนนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแท่งแบบนี้คือแบบใช้เปลืองมาก แล้วก็อันที่บีกำลังติดนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบตรงนี้ปิดรายละเอียดเห็นไหมคะ บีกำลังจะติดตรงนี้อยู่เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีความยาวยาวมากเลยนะคะ ที่ป๊าป๊าสั่งมาเนาะ ตอนนี้บีก็ติดได้เกือบเสร็จแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนพอดี เรามี นี่ มีตู้หยอดเหรียญด้วย <laughs> มีเสียงแบบ <coughs> รำคาญเสียงตัวเองมาก ตรงนี้จะเป็นตู้หยอดเหรียญนะคะ ถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นแบบทุกคนจะรู้เลยนะคะ ว่าต้องแบบ ถ้าไม่มา ถ้ามาญี่ปุ่นแล้วไม่หยอดเหรียญนี่คือแบบพลาดมาก ตอนนี้ก็พนักงานก็กำลังติดตั้งอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ของชอบของบีเลย มี point ด้วยนะคะ ทุกคนนี่จะมีแอปพลิเคชันนะคะ ที่จะแบบสะสม point นะคะ นี่บีก็อ่านไม่ออกแต่ว่าน่าจะประมาณว่าเอ่อสามารถไปใช้ในเอ่อ Amazon นะคะ Amazon ก็คล้ายๆแอปพลิเคชัน Shopee นะคะ ทุกคนที่แบบสั่งของอะไรเงี้ย สามารถนำแบบ point ไปใช้ได้นี่ แบบนี้เลย นี่ทุกคนของชอบบีคือตัวนี้ เยลลี่ จะเป็นเหมือนแบบ เอ่อ อะไรนะ milk tea นะคะ เป็น coffee เนาะ เป็นกาแฟแล้วก็เป็นเยลลี่นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเพราะบีทำงานเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้วจักรยาน เมื่อวานนะคะ ทุกคนบีลืมถ่ายให้ดูนะ นี่บรรยากาศตรงที่บีทำความสะอาดเมื่อวานนะคะ กับแม่ย่าเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักเล็กๆของบีนั่นเอง นี่ ตัวนี้คือกระถางที่บีปลูกเมื่อวานนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวรอมันโตขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ผักสลัดผักอะไร บีคิดว่าเป็นผักสลัดกับผักคะน้านะคะ ทุกคน แต่ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันคือผักอะไรนะคะ บีก็จะรอให้มันโตก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวบีจะมีแบบบีไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วถ้าแบบได้กล่องโฟมมาอีกนะคะ บีก็จะไปแยกแยกแยกเอานะคะ ทุกคน นี่แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ตรงที่ทำความสะอาด ตอนนี้ก็จะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวบีก็จะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้บีก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็อู้ดูสิว ทุกคนดูสิวเต็มหน้าบีเลยอะนี่คือขนาดกล้องที่แบบดีแล้วนะเนี่ย เป็นสิวเต็มหน้าเลย บีก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คิดถึงลูกมากๆ ลงไปแค่สามชั่วโมงนะคะ ทุกคน คือแบบคิดถึงลูกมากเลยอะลูกก็อยู่กับแม่ย่านะคะ ไม่เห็นแม่ย่าแบบโทรลงไปตามเลยว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนบีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น <laughs> ลืมบอกตัวนี้ก็เป็นแบบว่าวันสบายๆนะคะ ซึ่งบีก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีอะไรมากมายกับชีวิตนะคะ คือแบบแต่ละวันก็ทำงานไม่เหมือนกันนะคะ ทำงานบ้าน วันนี้ลงไปข้างล่าง พรุ่งนี้ลงไปข้างบนอะไรเงี้ย คือก็แบบนี้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ